ไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
สวัสดีทุกคนนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาบอก trick ง่ายๆครับสำหรับคนที่ต้องการจะยิงปืนแม่นๆนะครับ แล้วก็นิ่งๆนะครับสำหรับผมก็ให้เลือกปืนมาปืนหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ patch หน้า เอ็ม โฟร์ โดน nerf หรือว่าผมคิดว่าหยิบ AUG นะครับ น่าจะดีสุดนะครับ หรือว่าคนแล้วแต่คนนะครับ จะหยิบ เอ็ม โฟร์ หรือว่า AUG ก็ได้แล้วแต่ แล้วผมก็จะเก็บ red dot สามสี่หกมาครับ แล้วก็คือในนี้มันไม่มีปืนลูกซองนะครับ ก็ไม่เป็นไร โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ปืนลูกซองนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันโอเค เดี๋ยวมาเริ่มปรับระยะใกล้ครับ โอเค ผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าผมเล่น gyroscope ล้วนนะครับ ก็คือใช้ gyro ส่วนมากนะครับ ในการยิงศัตรูไม่ได้ใช้นิ้วเลื่อนหันหน้าจอเพื่อยิงนะครับ โอเค เวลาจะยิงศัตรูเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณปรับความไว อ่า เวลาหันหน้าจอมากเกินไป ก็จะทำให้ยิงคนไม่โดนนะครับ เวลาปรับไวเยอะเกิน โอเค เดี๋ยวมาดูเริ่มดูการตั้งค่ากันครับ การตั้งค่าเนี่ยผมจะเปิดตั้งค่าแยกนะครับ เป็นตั้งค่าแยกตามนี้นะครับ กดที่เลนแล้วเปิดตั้งค่าแยกลงข้างล่างมา gyroscope ก็เปิดไว้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนเล่น gyroscope ตลอด แล้วก็วิธีนี้เป็นวิธีที่สามารถนำไปปรับใช้กับคนที่ไม่ใช้ gyro ได้ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ใช้ gyroscope อยู่แล้วก็สามารถนำเคล็ดลับนี้หรือว่าวิธีการนี้เพื่อเป็นอิงเป็นแนวทางให้ตัวเองเล่นเก่งขึ้นได้ครับ โอเค อย่างอื่นเลยเนี่ยเราจะมาปรับที่เลนก่อน เพราะว่าเลนเป็นศูนย์กลางของ gyroscope นะครับ คือถ้าเกิดว่าปรับเลนโอเคเนี่ย การใช้ gyroscope ก็จะไม่มีปัญหา อ่ะสมมติคือถ้าคุณปรับเลนไว gyroscope อาจจะต้องช้านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปรับเลนต่ำ gyroscope จะต้องไวนะครับ โอเค ตามนี้นะ คือมัน fix ประมาณนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วผมจะปรับเลนให้มันต่ำค่อนข้างที่จะต่ำหมดนะครับ ที พี พี เนี่ย ที พี พี ไม่ใช้ศูนย์เล็งนะครับ คือเวลาเราหันหน้าจอแบบนี้ ผมจะปรับ แปดสิบห้า นะครับ เพราะว่าเวลาใช้นิ้วหัน ผมจะอยากให้มันหัน อ่า ไม่ต้องไวมากครับ ให้มันหันพอดีพอดี แล้วเราก็ใช้ gyroscope เอา แล้วก็ อ่า ที พี แบบไม่ใช้ศูนย์เล็ง ไม่ใช่ศูนย์เล็งหมายถึงว่าข้างล่างนะครับ เป็นตั้งค่าแยกไม่ใช้ศูนย์เล็ง เอ่อ คือข้างบนเนี่ย มันจะเป็นหันหน้าจอแบบนี้ แต่ว่าข้างล่างนะครับ จะเป็นเมื่อยิง โอเค เมื่อยิงก็คือเมื่อกดยิงเมื่อไหร่ก็ความไวก็จะเป็นความไวนั้นนะครับ อ่า ความไวไม่ใช้ศูนย์เล็งก็คือยิงไปแล้ว แล้วเอามือหันหน้าจอนี่คือเมื่อยิงครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ใช้มากครับ เพราะฉะนั้นผมจะปรับต่ำไปเลย คือต่ำกว่าครึ่งเลยนะ คุณคุณผู้ชมสามารถดูได้ครับ มันจะต่ำกว่าครึ่งหมดเลย อ่า ส่วนตั้งค่าแยก อ่า พวกเล็งพวกอะไรครับ เราก็มาปรับกันทีละนิดทีละนิด ก็คือเริ่มไล่ปรับหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เนี่ย red dot red dot บนจะเป็น สามสิบ ข้างล่างผมจะเป็น สามสิบสี่ เพราะว่า red dot ผมรู้สึกว่าบางครั้งผมหันไม่ทันนะครับ ผมก็จะใช้นิ้วช่วยนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจะปรับไว ไวกว่านิดหน่อย แล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าสำหรับผมอาจจะปรับไวนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นอันอื่นก็จะปรับ อ่า ข้างบนสูงข้างล่างต่ำ อย่างเช่น scope สามนะครับ scope สามก็จะปรับหันเนี่ยค่อนข้างที่จะไวกว่าแค่สิบ ไวแค่สิบนะครับ เห็นไหม มันเลื่อนแบบนิดเดียวเอง อ่า แต่เวลายิงมันก็จะหันแค่แปด อ่า ซึ่งผมปรับต่ำนะครับ เพราะว่า เพราะว่าใช้ gyroscope ค่อนข้างที่จะไวครับ โอเค เมื่อ เมื่อเกิดว่าคุณเข้าใจพื้นฐานของเลนส์เนี่ย ก็คือข้างบนสูงข้างล่างต่ำ จำไว้นะครับ ข้างบนตรงเนี้ยสูง ข้างล่างก็จะต่ำนะครับ แต่บางอันมันจะมี อ่า อันที่สูงกว่าข้างบนก็ได้ แต่ว่า fix ไว้นะครับว่าข้างบนต้องสูงข้างล่างต้องต่ำ เหมือนกันครับ gyroscope เนี่ย ข้างบนเนี่ยจะต้องสูงนะครับ ข้างล่างจะต่ำลงมาหน่อยนะครับ แล้วแต่คน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ อ่า ที พี ไม่ใช่ส่วนเล็งนะ ผมจะปรับเป็น สามร้อยแปดสิบ นะครับ พอยิงก็จะเหลือ สามร้อยหกสิบ นะครับ โอเค ที่ผมปรับข้างบนไว สามร้อยแปดสิบ เพราะว่าต้องการให้มันไวครับ แต่ว่าถ้าปรับไวเกินเนี่ย เวลาหันหน้าจอเนี่ยไวเกินอ่ะ แล้วเราไม่ได้ยิง มันจะเล็งคนไม่ค่อยโดนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมอาจจะปรับลงมาสักเหลือ สามร้อย ประมาณ สามเจ็ดห้า นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเอง อ่า ยิงคนไม่ค่อยจะโดนประมาณนี้ ผมก็จะปรับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า อ่า ลองเล่นเล่นดูไปเรื่อยๆครับ ก็ค่อยปรับ red dot ผมจะปรับข้างบนประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ครับ ข้างล่าง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไอ้ สองร้อยแปดสิบสาม ครับ ขออภัย ก็จะต่ำลงมานิดนึงนะครับ เวลาเล่นเวลายิงเนี่ยก็โหมด training ครับ เราต้องค่อยๆปรับไปนะครับ เราจะรีบร้อนไปไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราดู red dot นะครับ โอเค เมื่อหันผมคิดว่าโอเคแล้ว คือแบบถ้าอยากจะลองว่าเมื่อหันเนี่ยมัน อ่า เราหันแล้วแบบมันตรงเป้าไหม โอเค ลองหันเข้าไปที่กำแพงบ้านอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หันหันดู อ่า ถ้าหันแล้วมันตรงกับเป้าที่เราเล็งก็คือมันใช้ได้นะครับ โอเค เนี่ย อ่า ลองหันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าได้ใช้ได้แล้วก็โอเค พอยิงมันก็จะเป็นความไวอีกความไวหนึ่งครับ แล้วก็มาดูนะครับ ตอนยิงเนี่ยเราต้องดูว่ามันนิ่งไหม โอเค แต่อาร์คเป็นปืนที่ดีดอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรด้วย โอเคครับ แค่นี้ผมก็ดีใจนะครับ ที่มันโอเค คือถ้ามันดีดกว่านี้คือผมก็ไม่โอเคเหมือนกัน รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันดีดมากเกินไปเนี่ย เราสามารถมาเพิ่มได้ตรงศูนย์ช่วยเล็งตรงนี้ครับ แล้วก็บวกทีละสองทีละสามนะผมแนะนำบวกสองสามนะครับ อืม โอเค กดดีละ ก็ปรับอย่างนี้ไปทุก scope ครับ หลาย scope ผมจะปรับแค่ gyro เพราะว่าเลนเนี่ยผมปรับค่อนข้างที่จะโอเคละ gyro ข้างบนผมจะเป็นสองร้อยครับ ข้างล่างเป็นร้อยแปดสามนะ คูณสามนะครับ โอเค ลองยิงไปเรื่อยเนี่ยถ้ารู้สึกว่ามันดีดมากเกินไปเนี่ย สามารถปรับให้มันลงกว่านี้ได้เลย ก็มาปรับทีละนิดนะครับ ที่คูณสามเนี่ย ก็ปรับทีละสองทีละสามอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะ รู้สึกว่าไม่ดีดแล้วก็โอเคแล้วครับ ต่อไปเป็นคูณสี่นะครับ เหมือนเดิมเราลองหันนะครับ หันดูว่า โอเค มันโอเคแล้ว แล้วเราก็ลองยิงดูครับ อ่า รู้สึกว่ามันดีดขึ้นมาก ก็เลยต้องมาปรับที่ไจโรสโคป แล้วก็มาตรงข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นเมื่อยิงเนาะ แล้วปรับทีละสองทีละสามครับ ค่อยๆปรับไป โอเคครับ มันก็จะอะไรประมาณนี้ คูณหกเราก็ทำเหมือนกันเลยครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ ทริคง่ายๆก็คือ ถ้าจะปรับเพิ่มเนี่ยให้ปรับทีละสองสามนะครับ แล้วก็ อ่า เวลาปรับเลนก็คือถ้าข้าง ถ้าเลนน่ะไวกว่า คือสมมุติว่าเราปรับเลนน่ะสูง แต่ว่าปรับไจโรสโคปต่ำ อันนี้ก็จะถือว่าทำถูกต้องนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณปรับเลนค่อนข้างที่จะต่ำ ปรับไจโรสูง อันนี้ก็คือคุณมาถูกทางแล้วครับ อ่า อย่างที่ผมบอกนะว่าความไวกล้องข้างบนกับความไวเล็งผ่านศูนย์เล็งเนี่ยข้างล่างอ่ะต้องต่ำนะครับ คือข้างบนอ่ะไวข้างล่างต่ำ เหมือนกันเลยไจโรสโคปนะข้างบนไวข้างล่างต่ำนะครับ โอเค มันก็จะอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมมาเล่น ยู อาร์ ให้ทุกคนดูนะครับ ช่วงนี้ฝึกงานอยู่ ขออภัยครับ ดูงานอยู่ โอเค เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเล่น ยู อาร์ ให้ทุกคนดูนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามมาด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอตัวไปหาหมอก่อนครับ ขอบคุณครับ